วันนี้มาเที่ยวนิทรรศการที่ River City นะคะ เป็นนิทรรศการของต้นปีเลยค่ะ และแน่นอนค่ะ เรื่องราวก็จะต้องเป็นอะไรที่เกี่ยวกับปีเสือนั่นเองนะคะ ใกล้ตรุษจีนแล้วด้วย หมอตุลตื่นเต้นมากเลยที่จะมาชมนิทรรศการที่รวบรวมผลงานของศิลปินทั้งมีชื่อน้องใหม่ และก็คนที่วาดรูปเป็นเวลานาน และเรื่องราวก็เป็นการตีความ เป็นตีความเสือค่ะ ว่าเสือในความคิดเห็นของเขานั้นเนี่ยมีอะไรบ้าง รูปบางรูปเนี่ยตรงไปตรงมาเห็นความเป็นเสือ รูปบางรูปต้องตีความ รูปบางรูปมีการเอาเอ่อเขาเรียก sarcastic หรือว่าการวิเคราะห์ ซึ่งมันทำให้การชมนิทรรศการนั้นสนุกมากนะคะ แต่ก่อนที่จะไปเที่ยวหมอก็จะขอเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับ RelexSMILE นะคะว่า RelexSMILE คืออะไรนะ ทุกคนเนี่ยก็คงได้ยินคำว่า RelexSMILE เยอะมากๆในช่วงปี สอง ปีนี้นะคะ และทุกคนก็คงจะทราบว่า RelexSMILE นั้นเนี่ยเป็นการรักษาตาแบบที่ใช้เลเซอร์ชนิดเดียวเลยค่ะ เรียกว่า Femtosecond Laser นะคะ เจียมาตรงกลางกระจกตา และในการเจียนั้นจะปรับรูปร่างค่ะ ปรับรูปร่างให้กลางกระจกตานั้นเป็นรูปเหมือนขนมแพนเค้ก แล้วใช้เลเซอร์ชนิดเดียวกัน เปิดแผลเล็กๆมีขนาด สองมิลลิเมตร ใช้มือหมอคีบเจ้าตัวเลนติคูลนั้นออกมา แค่นี้เสร็จเรียบร้อย เป็นการรักษาสายตาสั้นเอียงได้นะคะ ในที่นี้การทำ RelexSMILE พอมีแผลเล็กเนี่ย การฟื้นตัวการหายก็จะเร็วกว่าวิธีอื่น ที่สำคัญตาไม่ค่อยแห้ง การดูแลตัวเองทำได้สบายคล่องตัวรวดเร็ว เหมาะกับคนยุคใหม่สมัยใหม่ ตาแห้งน้อย ที่สำคัญอีกอันหนึ่งคือแสงจ้ากลางคืนน้อยด้วยนะ ก็ทำให้ปัจจุบันนี้นะ RelexSMILE เป็นวิธีที่เราสนใจมากขึ้นมากๆเลยนะคะ และนี่คือเล็กๆน้อยๆในวันนี้ที่จะทำให้พวกเรารู้จักกับ RelexSMILE ค่ะ